กระเจี๊ยบที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยติดดอกติดฝักมาให้ได้เก็บแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเก็บไป ฝักหนึ่งเนาะ ฝักนี้ค่ะ ฝักนี้ค่อนข้างใหญ่ยาว <laughs> เดี๋ยว นี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาปลูกต้นกระเจี๊ยบนะคะ ลงในกระถางนะคะ ก็เป็น เมล็ดกระเจี๊ยบของพี่น้อยนะคะ ช่องน้อยทำสวนนะคะ แล้วก็เพาะไว้ ห้า กระถางนะคะ ก็เพาะไม่เยอะเนาะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกไม่ค่อยมีค่ะ แล้วเพาะแล้วก็ปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ ส่วน กระถางไหนมีสองต้นนะคะ ก็จะแยกออกเนาะ ก็ปลูกในตะกร้าเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ก็จะให้เขา ห่างจากกันนิดนึงค่ะ
ต้นกล้าก็ค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีแดดเนาะก็จะทำให้ต้นยืดนะคะ อันนี้เราก็เตรียมดินใส่ไว้นะคะ เป็นดินหมักเนาะ รากค่อนข้างเยอะค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วค่ะ แปดต้นเนาะ กระถางแล้วก็ดินไม่พอนะคะ เลยใส่ ตะกร้าละสองต้นนะคะ มีอยู่สอง สองตะกร้าสองเข่งเนาะ นอกนั้นก็เข่งละต้นนะคะ ค่ะนี่ก็กระเจี๊ยบนะคะ ที่เราลงไปได้สามวันนะคะ ก็มีการ แตกยอดใหม่นะคะ แต่ก็จะมีต้นที่ เหี่ยวตายนะคะ ก็ไม่ทราบสาเหตุเนาะ อาจจะ ให้น้ำเยอะนะคะ หรือว่าสำลักน้ำหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะ แต่เขาก็เนี่ยค่ะ เหี่ยวนะคะ เหี่ยวไปสองต้นนะคะ เมื่อเช้าต้นนี้ยังดีๆอยู่เลยค่ะ แตกใบ แตกใบใหม่ใบใหญ่แล้วนะคะ แต่พอตกเย็นมานี่ค่ะ เหี่ยวเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะคะ ปกติต้นนี้เหี่ยวก่อนนะคะ เสียดายค่ะ สองต้นนี้ ค่ะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยเร่งดอกกระเจี๊ยบนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปุ๋ยอัดเม็ดที่เราซื้อมานะคะ ต้นกระเจี๊ยบก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ปุ๋ยมานะคะ นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ
ก็ทำให้มันลงไปอยู่ใต้ฟางนิดนึงนะคะ จะเปิดฟางก็ได้ จะเขย่าฟางก็ได้นะคะ แต่ปุ๋ยก็ลงไปอยู่ใต้โคนต้นกระเจี๊ยบนะคะ
เนี่ยค่ะ ซื้อมาสิบบาทนะคะ ก็ใส่พืชผักได้เยอะเหมือนกันนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ให้กระเจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เร่งต้นเร่งดอกเนาะ ปุ๋ยหมักธรรมชาตินะคะ มูลเป็ดมูลไก่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ต้นกระเจี๊ยบนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของช่องน้อยทำสวนนะคะ ของพี่น้อยนั่นเองนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่พี่น้อยให้มานะคะ ก็จะเป็นพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่ฝักยาวนะคะ อันนี้เราก็ปลูกมานะคะ มีรดน้ำหมัก รดสังเคราะห์แสงนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังออกดอก เยอะเลยค่ะ แล้วก็มีติดฝักนะคะ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่เนาะ แล้วก็แตกกิ่งแขนงออกมานะคะ อันนี้ต้นกระเจี๊ยบเขียวฝักแดงนะคะ ที่ต้นเขาตายแล้วเราก็เอาเมล็ด มาหยอดเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็จะโดน ต้นใหญ่เบียดนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยโตเนาะ ต้นเล็กๆอะค่ะ แต่ออกดอกละ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ติดฝักสองฝักนะคะ อันนี้ เอาไว้อีกหนึ่งวันก็ได้ แต่เราจะตัดแล้วนะคะ วันนี้เนาะ ก็ถือว่าฝัก ยาวนะคะ ฝักยาวใช้ได้อยู่เนาะ ต้นนี้ก็ติดฝัก สองฝักนะคะ กำลังจะดอกจะบานอีกดอกหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ออกดอกติดฝักเต็มเลยค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แดดส่องเนาะ อันนี้ก็เอาไว้อีกวันหนึ่งได้เนาะ กระเจี๊ยบที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยติด ดอกติดฝักมาให้ได้เก็บแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเก็บไป ฝักหนึ่งเนาะ ฝักนี้ค่ะ ฝักนี้ค่อนข้างใหญ่ยาว <laughs> เดี๋ยว นี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตกระเจี๊ยบนะคะ ที่เราปลูกมาเนาะ ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ ถึงจะเป็นลูกเดียวก็ช่างเนาะ อันนี้ก็อ่อนๆเลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้หรือว่าอีก วันถัดไปนะคะ เราก็จะเก็บได้อีก สามถึงสี่ ฝักนะคะ ก็จะฝักประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้นกระเจี๊ยบก็ต้นโตสมบูรณ์ดีค่ะ